หยิบอะไรก็รวย4ราศีแรงอธิษฐานส่งผลธุรกิจเจริญงอกงามร่ำรวยรับโชคไม่คาดฝัน 1. ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ชะตาพลิกฟื้นค้นพบช่องทางรวยใหม่ๆจะได้รับการยอมรับได้แสดงความสามารถได้อวดฝีไม้ลายมือหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปิดกิจการหรือทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้คุณจะก้าวหน้าและก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จได้ดีอนาคตอันใกล้จะมีโอกาสร่ำรวยเงินทอง 2. ราศีเมถุนคุณจะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นชะตาพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีหรือจากที่ดีอยู่แล้วก็จะดีคูณ2การติดต่อหาข้อตกลงหรือการประสานงานแม้กระทั่งการค้าการขายจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีมีโอกาสรับทรัพย์นับเงินแบบไม่ถ้วนจะมีช่องทางทำมาหากินใหม่ๆชีวิตจะสุขสบายมีเกณฑ์มีเงินแสนเงินล้าน 3. ราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์โอกาสดีๆมิตรภาพงามๆและความสำเร็จกำลังจะก่อเกิดจะมีสิทธิ์พลิกฟื้นชะตาเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วจากร้ายกลายเป็นดีอยากได้อะไรก็ต้องได้ชีวิตอาจจะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่เลยทีเดียวสุดท้ายนี้ชาวราศีมีนจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาชะตาพลิกฟื้นพบกับความสุขกายสบายใจในหลายๆเรื่องบางคนแจ้งเกิดจากการทำงานหรือว่าได้เลื่อนขั้นแบบก้าวกระโดดหรือจะได้รับสิ่งของที่คุณอยากได้มานานบ้านรถเงินตาความรักก็จะเป็นของคุณชีวิตถือว่าดีสุดๆจะมีแต่ผลลัพธ์ที่ดีและร่ำรวยมากยิ่งขึ้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ